หัวเข่าเมื่อไหร่ยังไงฮะ
เมื่อประมาณ2 ปีที่แล้วอะค่ะก็รู้สึกว่าเหมือนจะเดินขึ้นขึ้นลงจากที่สูงอะค่ะ
ครับ
แล้วก็น้ำหนักมันคงจะลงทิ้งไปที่หัวเข่าอะค่ะแล้วก็ไปพบคุณหมอก็วินิจฉัยออกมาว่าเป็นเอ็นข้อเข่าอักเสบอะค่ะมันจะมีอาการบวมแสบ
ร้อน
ๆค่ะแล้วก็ชา
ชาด้วย
ใช่ค่ะปวดจนนอนไม่หลับอะนะคะคือกลางคืนน่ะต้องลุกขึ้นมา นวดประคบประคบร้อนอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แล้วก็พอไปน่ะคุณหมอก็เอ็กซเรย์
อืม
ค่ะแล้วก็ให้ทำกายภาพอาทิตย์ละหนึ่งครั้ง
โหนี่รุนแรงนะฮะเนี่ย
ค่ะนวดอัลตราซาวด์
ยาก็กินไป
โอ้โหให้ยาเยอะมากค่ะแล้วพอให้ยาเนี่ยกลางคืนมีอาการนอนไม่หลับอยู่แล้วใช่ไหมคะ
ครับ
ก็ให้ยานอนหลับ
อ๋อ
ค่ะก็คือรู้สึกว่าเราทานยาเยอะเกินไปวันหนึ่งเนี่ยก็ประมาณ10กว่าเม็ด
โอ้โห
ไม่นับคือเมื่อมีอาการนะคะ
อืม
อันนี้คือยาปกติแต่ถ้ามีอาการเนี่ยเราก็ต้องทานตามอาการอีกอะค่ะ
อือหือ
อย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เป็นห่วงในอนาคตอย่างเงี้ยค่ะว่าทานต่อไปอีกเรื่อยๆอายุเราก็จะมากขึ้นก็แนะนำตัวนี้ซึ่งเราเห็นว่ามันเป็นผลิตภัณฑ์จากธรรมชาติ
ยา ครับ
ทุกวันที่เราเป็นเนี่ยกลับบ้านไปอ่ะเราต้องแช่เท้าในน้ำอุ่น
อืม
พอลองทานตัวนี้ไปอาการก็เกือบ 80%
ครับ
ที่หายไปอะค่ะ เวลาเนี้ยนะคะก็ไม่มีอาการ
ไม่ได้ทานยาหมอ
ไม่เลยค่ะ
แล้วไม่มีอาการหัวเข่าแป๊บแป๊บมารบกวนเลยอะ
หลังจากทานไปแล้วเนี่ยค่ะก็ถ้ามีต้องเดินเยอะๆเนี่ยกลับไปก็คือก็จะแค่ปวดน่องเมื่อยอย่างเงี้ยค่ะพอเช้ามาก็เป็นปกติ
เออ นะ ก็แสดงความยินดีด้วยนะฮะที่ไม่ต้องทานยาเยอะขนาดนั้น
ขอบคุณมากค่ะ
ครับ